เราขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่ในวันนี้นะครับเป็นอีกวันที่เรามีโอกาสได้เข้ามาเฝ้าพระเจ้าด้วยกัน มีโอกาสได้ ใช้เวลาของเราส่วนตัวกับพระเจ้านะครับเข้ามาหาพระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดชำระความคิดจิตใจของเรา แต่เรามองดูที่พระเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงแสนดีต่อชีวิตของเราเราขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพระคุณพระเมตตาของพระเจ้าที่ทรงประทานให้แก่เรา พระองค์ทรงสัตย์ซื่อเสมอ เราขอบพระคุณพระเจ้าที่เราได้รับพระพรได้รับสิ่งดีมากมายจากพระเจ้านะครับขอให้เราดำเนินชีวิตไปกับพระองค์อยากจะเรียนรู้จักพระองค์ให้เรามีชีวิตที่สัตย์ซื่อเหมือนอย่างพระองค์เราจะซื่อตรงต่อพระองค์เราจะมีชีวิตที่จะสนองพระคุณของพระเจ้า ตราบ วันคืนชีวิตของเราที่เรามีอยู่นะครับเราขอสรรเสริญพระเจ้า และในเช้าวันนี้นะครับขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าตรัสกับเราสอนเราที่เราจะ ใคร่ครวญพระคำของพระเจ้าขอพระเจ้าทรงสอนเราให้เราสามารถที่จะเข้าใจและนำพระคำของพระเจ้ามาใช้ในชีวิตประจำวันของเราในแต่ละวันนะครับในวันนี้ได้นะครับเราจะมีโอกาสได้มาใคร่ครวญพระคำของพระเจ้าในพระธรรมสดุดีบทที่134สดุดีบทที่134นะครับเป็น พระธรรมสดุดีใน ซีรีส์นะครับในหรือมาในชุดของบทเพลงใช้แห่ขึ้นไปยังเยรูซาเล็มนะครับ ก็มีทั้งหมด15บทด้วยกันและวันนี้เรามาถึงบทสุดท้ายนะครับในบทที่15ของซีรีส์นี้ นะก็เป็นบทเพลงที่คน ยิวคนอิสราเอลนะครับได้มีโอกาสได้ร้องในขณะที่เขา ขึ้นไปอย่างกรุงเยรูซาเล็มนมัสการพระเจ้าไม่ว่าจะออกจากบ้านระหว่างทางเห็นภูเขาก้าวเท้าเข้ามาในกรุงเยรูซาเล็มนะครับได้มีโอกาสได้ สารภาพความบาปของเขาต่อพระเจ้าขอพระเจ้าชำระเขาขอพระเจ้า ช่วยกู้เขาขอพระเจ้าทรงโปรดประทานชัยชนะให้แก่เขานะครับ และนะในบทก่อนหน้านี้นะครับก็เราได้มีโอกาสได้มายืนอยู่นะครับต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าด้วยกันสรรเสริญพระเจ้าเข้ามานะ นมัสการพระเจ้ามันเป็นนะการดีและเป็นสิ่งที่น่าชื่นใจมากแค่ไหนนะครับพี่น้องลองจินตนาการนะถึงการที่คนอิสราเอลทั้งประเทศนะครับนะ ทุกเผ่านะจาก ที่ต่างๆนะครับก็ได้พากันมายังกรุงเยรูซาเล็มเพื่อที่จะนมัสการพระเจ้านะครับถ้าพี่น้อง ยังจำเรื่องราวของพระเยซูนะครับพระเยซูขณะที่พระองค์เป็นเด็กนะครับก็อายุเพียงแค่12ปีพระองค์ก็เข้าไปนะเดินทางมาจากนาซาเรตนะครับไปที่เยรูซาเล็ม นะที่นั่นเพื่อที่จะไปนมัสการพระเจ้าเข้าไปในพระวิหารของพระเจ้าและผู้คนก็มากมายนะครับแล้วก็เรียกว่าพระเยซูกับ มารีและโยเซฟนะครับก็อาจจะพลัดหลงไปนะครับแต่ว่าพระเยซูก็เข้าไปอยู่ในพระวิหารของพระเจ้านะครับช่วงเวลานั้นก็เป็นช่วงเวลาที่มีผู้คนมากมายมาสรรเสริญพระเจ้า นะสำหรับวันนี้นะครับในบทสุดท้ายของซีรีส์นี้นะครับก็จะเป็นช่วงเวลาเรียกว่าช่วงเวลา สุดท้ายนะบทสุดท้าย ก่อนที่ขณะที่คนอิสราเอลกำลังจะเดินทางกลับนะครับนะเรียกว่าเขาก็มาใช้เวลานะครับในเทศกาล ต่างๆเทศกาลปัสกานะครับเทศกาล ขนมปังไร้เชื้อนะเทศกาลถวายผลแรกเทศกาลเพนเทคอสต์นะครับรวมถึงมาถึงช่วงเวลาเทศกาลอยู่เพิงนะครับช่วงเทศกาลต่างๆเหล่านี้ก็มีกำหนดนะบางเทศกาลก็มีกำหนด7วันบ้างนะครับนะยาวไปนะ หลายๆเทศกาลรวมกันบ้างนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงเวลาที่เขากำลังจะกลับนะครับก็มีบทเพลงนะเรียกว่าเป็นบทเพลงสุดท้ายนะก่อนที่จะ จากในเยรูซาเล็มนั้นกลับไปนะบ้านเกิดเมืองนอนของตนเองนะครับนะนั่นก็เป็นเบื้องหลังที่อยากให้พี่น้องได้มีโอกาสได้เห็นภาพสักเล็กน้อยนะครับเพื่อเราจะได้เข้าใจพระคำของพระเจ้าได้มากขึ้น นะและในขณะที่เขากำลังจะกลับนั้นก็ได้มีโอกาสได้ร้องในบทเพลงนี้ด้วยกันนะครับเรามาดูด้วยกันนะครับในวันนี้บทเพลงสดุดี134นี้ไม่ปรากฏนะครับว่าใครเป็นผู้เขียนนะครับนะแต่ก็น่าจะนำเรื่องราวต่างๆนะที่เขามานะครับในเวลานั้นเราก็กำลังจะกลับอาจจะเป็นช่วงเวลาที่นะดาวิดก็อธิษฐานอวยพรนะครับ คนของพระเจ้าที่กำลังจะเดินทางกลับนะครับเราก็เห็นว่า ในช่วงสุดท้ายดาวิดก็มีโอกาสได้อวยพรคนอิสราเอลนะครับหรือว่าแม้กระทั่งก่อนหน้านั้นในสมัยของปุโรหิตในสมัยของโมเสสอาโรนเนี่ยก่อนที่ประชาชนจะกลับบ้านก็มีการอธิษฐานมีการอวยพรนะครับให้กับเขาเหล่านั้นนะครับ เช่นนะครับในพระธรรมกันดารวิถีนะครับบทที่6ก็ได้พูดถึงคำอธิษฐานอวยพรของอาโรนนะครับผู้รับใช้ของพระเจ้า นะครับ เป็นคำอธิษฐานอวยพรของปุโรหิตนะครับในกันดารวิถีบทที่6นะครับ ในข้อที่22นะครับถึง27บอกว่าพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าจงกล่าวกับอาโรนและบุตรทั้งหลายของเขาว่าท่านทั้งหลายจงอวยพรคนอิสราเอลคือพูดกับเขาทั้งหลายว่าขอพระยาเวห์ทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระยาเวห์ทรงให้พระพักตร์ของพระองค์ทอแสงแก่ท่าน และทรงพระกรุณาท่าน ขอพระพักตร์ ขอพระยาเวห์เงยพระพักตร์ของพระองค์ต่อท่านและประทานสวัสดิภาพแก่ท่าน ดังนั้นแหละพวกเขาจะประทับนามของเราเหนือคนอิสราเอลและเราจะอวยพรเขาทั้งหลายนะครับนี่ก็เป็นคำอวยพรของ ปุโรหิตนะครับที่มีต่อประชาชนก่อนที่เขาจะเดินทางกลับนะครับ และเช่นเดียวกันนะครับบทนี้ก็เป็นช่วงเวลานั้นแต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็น ของนะปุโรหิตเท่านั้นนะครับแต่ว่านะจะเป็นของประชาชนที่ได้มีโอกาสได้ร้องด้วยกันนะครับร้องด้วยกันขณะที่กำลังจะเดินทางกลับเรามาดูด้วยกันนะครับว่าเขาร้องว่าอย่างไรบ้างนะครับเนื้อหาบทเพลงเป็นอย่างไรนะครับในข้อที่1บอกว่ามาเถิดมาถวายสาธุการแด่พระยาเวห์ ผู้รับใช้ทั้งสิ้นของพระยาเวห์เอ๋ย ผู้ยืนอยู่ในพระนิเวศของพระยาเวห์ในยามค่ำคืน ครับ อันนี้ก็นะเป็นการนะเชิญชวนนะครับก็เรียกร้องนะครับมาเถิดนะครับนะมาเถิดนะ บรรดาผู้รับใช้ทั้งสิ้นของพระยาเวห์เอ๋ยนะครับเราก็เห็นว่าในตั้งแต่ในสมัยของโมเสสก็จะมีนะ มหาปุโรหิตมีปุโรหิตมีคนเลวีผู้ที่ปฏิบัติรับใช้พระเจ้านะครับที่อยู่ในพระวิหารของพระเจ้านะแล้วก็นะในสมัยของดาวิดเองก็เช่นเดียวกันนะครับเมื่อดาวิดได้จัดเตรียมพระพลาของดาวิดนะครับหรือว่าไม่ว่าจะเป็นการจัดเตรียมนะพระวิหารที่โซโลมอนจะสร้างนะดาวิดก็ได้มีโอกาสได้ตระเตรียมผู้คนหรือคนเลวีนะตามพระวจนะของพระเจ้าใช้รูปแบบเดียวกันให้คนเลวีนะมานะครับมีโอกาสได้ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าสรรเสริญพระเจ้านะครับนมัสการพระเจ้า นะในขณะที่ผู้คนมานมัสการพระเจ้าที่เยรูซาเล็มนั้นนะคนเลวีผู้รับใช้พระเจ้านะผู้ยืนอยู่ในพระนิเวศของพระยาเวห์นะครับเขาเหล่านั้นก็ได้มีโอกาสได้ปฏิบัติรับใช้พระเจ้านะปฏิบัติรับใช้ประชาชนที่มานะที่นั่นนะทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับเขายืนอยู่ในพระนิเวศของพระยาเวห์ ปฏิบัติรับใช้พระเจ้านะแล้วก็เรียกว่าตอนนี้นะประชาชนก็กำลังจะกลับแล้ว นะครับแต่ว่าในการนมัสการพระเจ้าก็ยังจะดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นในสมัยของ โมเสสในพระพลาของโมเสสนะครับปุโรหิตก็ต้องนะมาปฏิบัติรับใช้พระเจ้านะทุกวันเสมอเรื่อยไปจะมาดูแลนะครับตะเกียงนะไฟใน พระพลานั้นนะครับไม่ให้ไฟนั้นมันดับไปนะครับจะต้องมาคอยเติมน้ำมันนะมาดูแลนะตลอดนะทั้งกลางวันและกลางคืน และเช่นเดียวกันนะครับในสมัยของดาวิดก็มีการแต่งตั้งนักร้องนักดนตรีนะครับที่จะถวายสรรเสริญแด่พระเจ้านะครับทั้งกลางวันและกลางคืนตลอด 24 ชั่วโมงนะครับนะตลอดทุกวันสรรเสริญพระเจ้า แต่ตอนนี้นะครับประชาชนก็กำลังจะกลับก็นะก็เลยว่ายังเชิญชวนนะครับยังหนุนใจผู้รับใช้พระเจ้าที่ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าอยู่ที่นั่นนะให้เขายืนนะปฏิบัติรับใช้พระเจ้าให้เขาสาธุการแด่พระเจ้าให้เขาสรรเสริญพระเจ้ายกย่องพระเจ้านะสรรเสริญพระเจ้าต่อไป นะครับแม้ว่าประชาชนกำลังจะกลับแล้วแต่ผู้รับใช้พระเจ้านะผู้ที่นะมีหน้าที่ในการปฏิบัตินั้นก็จะนะนมัสการพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้านมัสการพระเจ้านะครับภาษาไทยใช้คำว่ามาถวายสาธุการแด่พระยาเวห์ นะครับพระยาเวห์นะครับหรือในการแปลอีกอย่างหนึ่งก็ถวายพระพรนะครับนะแต่จริงๆแล้วนะเราไม่สามารถถวายพระพรแด่พระเจ้าได้พระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ทรงประทานพระพรให้แก่เรานะแต่ว่าเราถวายคำสรรเสริญคำยกย่องคำขอบพระคุณนะแด่พระเจ้าในสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำนะในสิ่งที่พระเจ้าทรงเป็นให้ผู้รับใช้ของพระเจ้าได้สรรเสริญพระเจ้าได้ยกย่องสรรเสริญพระเจ้า นี่เป็นนะครับบรรยากาศนะครับแล้วก็นะผู้คนก็ได้ร้องเพลงในบทนี้นะครับแล้วก็หนุนใจผู้รับใช้ของพระเจ้าที่จะปรนนิบัติและรับใช้พระเจ้าในพระวิหารของพระเจ้าต่อไป นะ และบอกว่าในข้อที่2นะครับบอกว่าจงชูมือขึ้นตรงต่อสถานนมัสการและถวายสาธุการแด่พระยาเวห์นะครับให้ปุโรหิตให้ผู้รับใช้ของพระเจ้านั้นชูมือนะครับยกมือขึ้นนะครับชูมือขึ้นตรงต่อสถานนมัสการนี่เป็นภาพนะของการสรรเสริญพระเจ้านมัสการพระเจ้า นะ นี่ก็นะเป็นการยกย่องเป็นการสรรเสริญพระเจ้าและในขณะเดียวกันก็เป็นการนะครับนะ ขอนะครับหรือรับพระพรที่มาจากพระเจ้าพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ทรงอวยพรพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ทรงประทานชัยชนะนะเราเพียงแต่เราขอบพระคุณพระเจ้าเรามอบถวายชีวิตของเราพร้อมกับคำสรรเสริญคำอธิษฐานการนมัสการของเราแด่พระเจ้า การชูมือขึ้นนมัสการพระเจ้านี่ก็เป็นนะวิธีการเป็นรูปแบบของการแสดงออกอย่างหนึ่งนะถึงการยอมจำนนต่อพระเจ้าถึงการสรรเสริญถวายเกียรติแด่พระเจ้า เห็นไหมครับพี่น้องนะครับและเมื่อพูดถึงนะครับเรื่องราวของการชูมือขึ้นนะครับก็ทำให้คิดถึงนะเรื่องราวในสมัยของโมเสส พี่น้องจำได้ไหมครับนะครับเมื่อโมเสสและโยชูวาและคนอิสราเอลได้ออกไปทำศึกสงคราม นะเราเห็นภาพอย่างหนึ่งนะก็คือโมเสสก็ขึ้นไปบนภูเขานะครับแล้วก็พร้อมกับอาโรนและเฮอร์เนี่ยที่ขึ้นไปบนภูเขานั้นแล้วก็ได้ยกมือขึ้นนะครับต่อพระเจ้า ยกมือขึ้นสรรเสริญพระเจ้ายกมือขึ้นนะครับ เพื่อนะแสวงหาพระเจ้าขอการอวยพรที่มาจากพระเจ้าขอชัยชนะที่มาจากพระเจ้า และเมื่อผู้รับใช้ของพระเจ้าเมื่อโมเสสชูมือขึ้นเมื่อใด นะครับอิสราเอลก็ได้เปรียบศัตรูนะครับโยชูวาที่ออกไปนะสู้รบนั้นก็สามารถที่จะนะเอาชนะนะครับได้เปรียบศัตรูนะ เมื่อนั้นนะครับแต่เมื่อโมเสสเอามือลงครับเราก็เห็นว่าคนอิสราเอลนั้นก็เพลี่ยงพล้ำต่อศัตรูศัตรูก็ได้เปรียบนะครับคนอิสราเอลเมื่อนั้นดังนั้นเขาจึงนะฮะได้นะช่วยกันประคับประคองนะครับนะในก่อนมาประคับประคองนะมือของโมเสสนะครับและช่วยประคองให้โมเสสนั้นนะสามารถที่จะ ยกมือของเขาต่อพระเจ้าได้ด้วยเช่นเดียวกัน และเช่นเดียวกันภาพนี้ก็เช่นเดียวกัน นะครับ นี่ก็ในการนมัสการพระเจ้าก็อยากจะเห็นอยากจะให้ผู้รับใช้ของพระเจ้าที่ยังอยู่ในเยรูซาเล็มที่ยังอยู่ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าอยู่ในพระนิเวศของพระเจ้านั้นก็ได้ยืนนะครับแล้วก็ชูมือขึ้นต่อพระเจ้าต่อสถานนมัสการของพระเจ้านะเพื่อสรรเสริญพระเจ้าเพื่อจะยกย่องพระเจ้าเพื่อจะถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า และถวายสาธุการแด่พระเจ้าขอพระคุณพระเจ้านะสำหรับนะพระคุณของพระเจ้าสำหรับพระพรของพระเจ้าที่พระเจ้าทรงโปรดประทานให้แก่เขา พี่น้องที่รักนี่ก็เป็นภาพที่เราเห็นถึงนะการนมัสการพระเจ้า เราขอบพระคุณพระเจ้านะครับภาพนี้ก็เป็นภาพที่นะสวยงามและก็นะมีการร้องกันนะครับคนอิสราเอลก็ได้มีโอกาสได้ร้องบทเพลงนี้ด้วยกัน กลับมานะครับนะมาถึงชีวิตของเราเป็นอย่างไรบ้าง พี่น้องที่รักเราขอบพระคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงเรียกและเลือกให้เราทั้งหลายเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า อาเมนไหมครับพี่น้องนะครับในภาพหนึ่งนะครับเราแต่ละคนก็เป็นวิหารของพระเจ้า พระเจ้านะครับทรงประทับที่นี่และเราแต่ละคนนะก็เป็นวิหารของพระเจ้าและพระเจ้าก็ทรงแต่งตั้งเราทั้งหลายแต่ละคนให้เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกัน นะครับในพระธรรม1เปโตรนะครับบทที่2ข้อที่9นะครับพระคำของพระเจ้าบอกว่าแต่พวกท่านเป็นประชากรที่พระเจ้าได้ทรงเลือกสรร เราเป็นประชากรพระเจ้าทรงเลือกเรามาเป็นปุโรหิตหลวงนะครับพี่น้องเป็นชนชาติบริสุทธิ์เป็นพลเมืองของพระเจ้า เพื่อท่านจะได้ประกาศพระราชกิจอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ผู้ทรงเรียกท่านออกจากความมืดเข้าสู่ความสว่างอันล้ำเลิศของพระองค์ พระเจ้าทรงเรียกเราให้เราประกาศพระราชกิจของพระเจ้าประกาศความดีงามของพระเจ้านะถวายเกียรติแด่พระเจ้าสรรเสริญพระเจ้า พี่น้องที่รักนะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าก็ปรารถนาให้เราทั้งหลายทำนะเราเป็นปุโรหิตหลวงของพระเจ้าเป็นชนชาติบริสุทธิ์ของพระเจ้า อาเมนไหมครับพี่น้องนะครับถ้าจะพูดอีกอย่างหนึ่งเราเป็นอิสราเอลของพระเจ้าเราเป็นคนที่พระเจ้าทรงเลือก พี่น้องหลายคนอาจจะนะรู้สึกอิจฉาคนอิสราเอลโอ้พระเจ้าทรงเลือกเขา นะครับเขาเป็นคนพิเศษของพระเจ้าและเราก็เห็นโอ้ความพิเศษของเขามากมายแต่อย่าลืมว่าเราเองก็เป็นอย่างนั้นด้วยเช่นเดียวกันแต่เรามากกว่านั้นอีกพี่น้องที่รักเราแต่ละคนพระเจ้าทรงเลือกเราจากท่ามกลางคนมากมายนะครับนะ พี่น้องนะ เราอาจจะมองดู คนอิสราเอลนะครับในสถานการณ์ปัจจุบันเราก็เอ๊ะทำไมพระเจ้าเลือกคนอิสราเอลนะครับเลือกคนอิสราเอลได้อย่างไรเขาเป็นยังไงนะครับเราอาจจะนะมีความสงสัย แต่ในขณะเดียวกันนะครับเราก็กลับมามองดูชีวิตของเราโอ้ทำไมพระเจ้าเลือกเราได้อย่างไร พระเจ้าเลือกคนอย่างฉัน ให้มาเป็นคนพิเศษของพระเจ้า นะพระเจ้าทรงเลือกเราพี่น้องที่รักนี่เป็นความพิเศษอาเมนไหมครับพี่น้องและให้เราเป็นปุโรหิตหลวงของพระเจ้า เราเห็นความพิเศษของนะ ปุโรหิตในพระคัมภีร์นะแต่อย่าลืมว่าเราขอบพระคุณพระเจ้าเดี๋ยวนี้พระเจ้าทรงเรียกเราให้เป็นปุโรหิตหลวงของพระเจ้านะหลวงนั้นหมายถึงของหลวงหลวงในที่นี้หมายถึงพระเจ้านะพระเจ้าทรงเป็นนะผู้ที่เลือกเราและแต่งตั้งเราให้เราเป็นปุโรหิตของพระเจ้า พี่น้องที่รักนี่เป็น นะครับเกียรติที่พระเจ้าทรงเลือกเราอาเมนไหมครับพี่น้องเราเป็นคนที่จะปรนนิบัติอยู่ในพระนิเวศของพระยาเวห์ พี่น้องเราควรที่จะเป็นคนที่บริสุทธิ์อาเมนไหมครับพี่น้องพระเจ้าทรงชำระเราให้สะอาดให้บริสุทธิ์พี่น้องขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าคนนั้นด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นนะเราควรที่จะทำอย่างไร เราควรที่จะมายืนอยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าและชูมือของเราขึ้นตรงต่อพระเจ้า ขอบพระคุณพระเจ้าพี่น้องที่รักขอให้ชีวิตของเราชีวิตส่วนตัวของเรา เราจะเป็นปุโรหิตที่ถวายคำสรรเสริญของต่อพระเจ้า ไม่หยุดอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับแม้ว่าคนอื่นจะไปแล้วยังไงแล้วแต่เราก็ยังจะอยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าเหมือนพระเยซูพระเยซูก็ปรารถนาที่จะอยู่ในพระนิเวศของพระบิดา เราเองก็เช่นเดียวกันพี่น้องชีวิตของเราเราควรที่จะเข้ามาอยู่ ในการทรงสถิตของพระเจ้าและชูมือของเราขึ้นต่อพระเจ้ายอมจำนนต่อพระเจ้าในชีวิตของเรา เรารู้ว่าทุกสิ่งนั้นก็เป็นของพระเจ้าพระเจ้าเป็นแหล่งแห่งพระพรนะพระเจ้าทรงประทานสิ่งต่างๆให้แก่เราพระเจ้าประทานชัยชนะให้แก่เราความสำเร็จนั้นก็มาจากพระเจ้าถ้าเราขาดพระเจ้าแล้วเราก็จะทำสิ่งใดไม่ได้เลย อาเมนไหมครับพี่น้องขอพระเจ้าช่วยที่เราจะเป็นคนที่ชูมือของเราขึ้นต่อพระเจ้าเราจะยอมเชื่อฟังพระเจ้าเราจะเป็นผู้ที่ปฏิบัติพระเจ้าและให้พระพรของพระเจ้าผ่านเข้ามาสู่ชีวิตของเราและเราได้รับการอวยพรที่มาจากพระเจ้าและสามารถที่จะส่งต่อพระพรของพระเจ้าไปยังอิสราเอลไปยังคนอื่นๆได้อีกเช่นเดียวกัน อาเมนไหมครับพี่น้องนะครับไปยังครอบครัวของเรานะไปยังผู้คนที่อยู่รอบข้างเราเขาเหล่านั้นจะได้รับการอวยพรที่มาจากพระเจ้าผ่านชีวิตของเรา ถ้าเรายังยืนอยู่ถ้าเรายังสัตย์ซื่อในการที่เราจะยืนอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้า ให้ชีวิตของเราทั้งหลายอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าเสมอเป็นปุโรหิตเป็นคนเลวีเป็นคนที่ยืนอยู่ในพระนิเวศของพระเจ้า อยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้าเราจะไม่ออกไปจากที่นั่นอาเมนไหมครับพี่น้องแต่เราจะส่งพระพรของพระเจ้าออกไปเช่นเดียวกันเช่นเดียวกันคริสตจักรของพระเจ้านะเป็นภาพรวมของ นะพี่น้องนะได้มีโอกาสได้มานมัสการพระเจ้าเหมือนกันกับคนอิสราเอลผู้รับใช้ของพระเจ้าก็ยังนะยืนหยัดในการที่จะปฏิบัติรับใช้พระเจ้าและอธิษฐานต่อพระเจ้านะวิงวอนต่อพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าและรับพระพรของพระเจ้าและส่งต่อพระพรความสำเร็จและชัยชนะนั้นไปสู่ประชากรของพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกันเหมือนภาพของโมเสสที่ยืนอยู่บนภูเขาและชูมือขึ้นต่อพระเจ้าอย่างนั้นด้วยเช่นเดียวกัน อาเมนไหมครับพี่น้องนะครับให้คริสตจักรของพระเจ้าเป็นอย่างนั้นให้ผู้รับใช้ของพระเจ้าได้มีโอกาสได้ยืนอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าชูมือขึ้นและส่งต่อนะรับพระพรที่มาจากพระเจ้าส่งต่อไปยังคนอื่นในข้อที่3พระคำของพระเจ้าได้บอกขอพระยาเวห์ทรงอวยพรพรท่านจากซิโยน นะครับ ก็เป็นบทเพลงที่เขาคนอิสราเอลนั้นนะกำลังจะกลับก็อวยพรกันและกันนะกำลังจะกลับบ้านนะครับพระพรของพระเจ้านะครับจากซิโยนนะจากที่ประทับของพระเจ้านะ เมื่อผู้รับใช้ของพระเจ้ายืนอยู่นะต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้านะพระพรนั้นนะก็ เทลงมานะครับและส่งต่อพระพรของพระเจ้านั้นนำพระพรของพระเจ้านั้นกลับไปยังบ้านเรือนยังที่พักอาศัยยังธุรกิจการงานนะยังครอบครัวนะยังท้องที่นะเหล่านั้นด้วยเช่นเดียวกัน อาเมนไหมครับพี่น้องนี่เป็นภาพที่นะเขาเหล่านั้นก็เห็นว่าพระพรของพระเจ้านั้นมาจากซิโยนเมื่อเขาได้เข้ามาหาพระเจ้าพระพรของพระเจ้าก็ตามชีวิตของเขากลับไปยังที่พักอาศัยของพระเจ้าพระยาเวห์อวยพรท่าน อวยพรท่านนะครับนะขณะที่เรา กำลังจะกลับจาก การปฏิบัติพระเจ้าพระนิเวศของพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรพระเจ้าอวยพรท่านคือพระองค์ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พี่น้องที่รักนะครับผู้ที่อวยพรเราคือพระผู้สร้าง เห็นไหมครับพี่น้องไม่ใช่สิ่งที่ถูกสร้างไม่ใช่วัตถุสิ่งของแต่เป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่พระองค์เป็นผู้สร้างสรรค์สิ่งต่างๆนะครับสร้างแม้กระทั่งฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกให้เราตระหนักอยู่เสมอว่าพระเจ้าของเรานั้นนะเป็นพระเจ้าผู้ทรงนะสร้างสวรรค์นะครับในที่ที่สวยงามในที่ที่ยิ่งใหญ่นะครับ และรวมถึงแผ่นดินโลกนี้ พระเจ้าผู้สร้างสรรค์สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นผู้ที่อวยพระพรเราสามารถที่จะ ให้พระพรของพระองค์ผ่านมาทางชีวิตของเราและเราก็เรียกว่าแบกหามนะรับพระพรของพระเจ้ากลับไปนะประชากรของพระเจ้าก็กลับไปด้วยพระพรของพระเจ้า พี่น้องที่รักนี่ก็เป็นบทเพลงที่คนอิสราเอลได้มีโอกาสได้ร้องในขากลับนะครับขณะที่เขากำลังจะกลับอวยพรกันและกันนะและระลึกถึงผู้รับใช้ของพระเจ้าที่ยังยืนปรนนิบัติพระเจ้าอยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าและรับพระพรของพระเจ้าและส่งต่อพระพรของพระเจ้าไปยังผู้คนยังประชาชนที่กำลังจะเดินทางกลับไปอย่างที่ของเขา เช่นเดียวกันพี่น้องเราเองเราได้มีโอกาสได้เข้ามาหาพระเจ้า อาเมนไหมครับพี่น้องนะครับและเราก็เข้ามาทูลนะอธิษฐานต่อพระเจ้านมัสการพระเจ้าในพระนิเวศของพระเจ้า เมื่อเราสรรเสริญพระเจ้านะครับนะ เราถวายนะสาธุการแด่พระเจ้าพระพรของพระเจ้าก็เทลงมาอย่างชีวิตของเราแล้วก็ให้เราทั้งหลายส่งต่อพระพรของพระเจ้าไปยังคนอื่นๆที่อยู่รอบข้างเรา ไปยังครอบครัวของเรา อาเมนไหมครับพี่น้องนะครับขอพระเจ้าให้สิ่งนี้นะครับเป็นจริงในชีวิตของเราชีวิตของเราจะเป็นชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า พี่น้องที่รักหลายคนนะอาจจะมีคำถามนะครับถามว่าโอ้ทำไมเราต้องนมัสการพระเจ้าด้วย ทำไมเราจะต้องมายกย่องพระเจ้าพระเจ้าบ้ายอเหรอพี่น้องเคยได้ยินคำนี้ไหมครับผมก็ได้ยินนะบางคนก็อาจจะพูดว่าพระเจ้าทำไมพระเจ้าอยากจะให้เรามานมัสการพระเจ้าอยากให้มาสรรเสริญพระเจ้านะ เพราะนะพี่น้องที่รักสุดท้ายแล้วนะครับเมื่อเรานมัสการพระเจ้าเมื่อเราสรรเสริญพระเจ้าพี่น้องพระพรนะครับของพระเจ้าก็จะมาถึงชีวิตของเรานะและก็นะตามติดชีวิตของเราไปเราเองก็จะได้รับการอวยพระพรที่มาจากพระเจ้าสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาพระองค์ปรารถนาที่จะอวยพรชีวิตของเราพระเจ้าปรารถนาจะอวยพรชีวิตของท่าน อาเมนไหมครับพี่น้องแต่อยากจะให้เรารู้ว่านะ ใคร เป็นผู้ที่จะประทานพระพรนั้นให้แก่เราได้ พระเจ้าพระองค์ทรงเป็นแหล่งแห่งชีวิตพระองค์ทรงเป็นแหล่งแห่งกำลังเป็นแหล่งแห่งความชื่นชมยินดีและเป็นผู้ที่ประสิทธิ์ประสาทประทานพระพรนั้นให้แก่เราทั้งหลาย และประชากรของพระเจ้าก็กลับออกไปด้วยความชื่นชมยินดีด้วยกำลังด้วยเรี่ยวแรงใหม่ด้วยพระพรของพระเจ้าที่ตามติดชีวิตของเขาไป ไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนก็ตามพระพรของพระเจ้าก็ตามไปถึงที่นั่นไม่ว่าเขาจะทำธุรกิจการงานใดๆแต่พระเจ้าก็ทรงโปรดอวยพรในการงานของเขาเหล่านั้น ไม่เพียงแต่ขณะที่เขาอยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าหรือในเยรูซาเล็มเท่านั้นแต่ก็พระพรของพระเจ้าก็จะตามติดชีวิตของเขาไป พี่น้องที่รักขอพระเจ้าช่วยที่เราจะเห็นคุณค่าของการทรงสถิตของพระเจ้า อาเมนนะครับพี่น้องและอย่าลืมว่าเราก็เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าที่เราพระเจ้าปรารถนาที่จะให้เราทั้งหลายเข้ามาเฝ้าพระเจ้า พี่น้องที่รักจะมีหลายคนที่อยู่รอบข้างเราที่เขาไม่สามารถที่จะเห็นความจริงไม่สามารถที่จะได้รับพระพรไม่ได้รับพระเมตตาจากพระเจ้า พี่น้อง แต่เราจะเป็นคนนั้นเราไม่สามารถที่จะออกไปแล้วก็อวยพรเขาด้วยตัวของเราเองได้เราจำเป็นจะต้องเข้ามาหาพระเจ้า และขอ พระพรที่มาจากพระเจ้าขอชัยชนะที่มาจากพระเจ้าขอพึ่งพาพระเจ้าผู้ทรงเป็นแหล่งแห่งพระพรนั้นและเราเข้ามาและเราจะส่งต่อพระพรของพระเจ้าไปยังคนอื่น อาเมนไหมครับพี่น้องนะขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะไม่ลืม พระคุณของพระเจ้าและเราจะอดไม่ได้เราจะไม่อยากที่จะจากพระนิเวศของพระเจ้านั้นหมายถึงการทรงสถิตของพระเจ้าและไม่ได้หมายความว่าเรานะครับไม่ต้องทำการงานอะไรแต่หมายความว่าเราเข้ามาหาพระเจ้าก่อนและพระพรของพระเจ้านะการทรงสถิตของพระเจ้าก็ตามติดชีวิตของเราทั้งหลายไป พี่น้องที่รักขอให้เรานะครับมานมัสการพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งพระคำของพระเจ้าบอกให้เรามาเถิดมาถวายสาธุการแด่พระยาเวห์ผู้รับใช้ทั้งสิ้นของพระยาเวห์เอ๋ยผู้ยืนอยู่ในพระนิเวศของพระยาเวห์ในยามค่ำคืน จงชูมือขึ้นตรงต่อสถานนมัสการและถวายสาธุการแด่พระยาเวห์ขอพระยาเวห์ทรงอวยพรท่านจากซิโยน คือพระองค์ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ในเช้าวันนี้เช่นเดียวกันขอพระยาเวห์ทรงอวยพรพี่น้องเนี่ยที่เข้ามาในการทรงสถิตของพระเจ้าในการอธิษฐานในการนมัสการพระเจ้าจากสถานนมัสการของพระเจ้าพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกเป็นผู้ที่อวยพระพรให้แก่ชีวิตของพี่น้องและทุกคนที่อยู่รอบข้างของพี่น้องขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องในการใช้เวลากับพระเจ้าและในการใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าและทำตามพระคำของพระเจ้าด้วยกันขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ สวัสดีครับ